ของบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งมีประมาณห้าคนคุณปรปยุทธคุณปวิท์คุณอนุทินคุณอนุพงศ์คุณธรรมนัททั้งแก๊งห้าคนเนี่ยถ้าอยากจะให้อ่าท่านอธิบายลักษณะคุณสมบัติแบบกระชับกระชับของแต่ละคนว่าใจถึงพึ่งได้ทําอะไรเพื่อ,เพ,อเพื่อประเทศชาติบ้างเริ่มต้นจากคุณปรปยุทธจันโอชาท่านจะให้คํานิยามของคนคนนี้ว่าอย่างไรฮะคุณนวัดนี่หยิบยกตัวบุคคลมาถูกต้องเลยห้าคนเนี่ยนะเนี่ยคือตัวปัญหาของประเทศ <c oughs> ทั้งแก้งนะครับเรียนต,ตรงนะครับถ้าพูดถึงประยุทธ์จันโอชาจุดด้อยที่สุด<ป>ในใสายตาท่านเพราะท่านเคยบอกว่าแม้กระทั่งเป็นยามที่บ้านยังไม่คิดจะเอาจุด<ป>ด้อยจุดที่ไม่ดีของคุณประยุทธ์จันโอชาแบบสั้นๆคืออะไรในสายตาท่านแบบสั้นๆคือคือ,ค,อคือว่าการบริหารประเทศชาตินั้นไม่ใช่การบริหารหน่วยงานของตาหารนะเพราะฉะนั้นประเทศเนี่ยนะ ไม่สามารถที่จะเอาทหารเนี่ยมาเป็นนายกตีได้เลยแม้แต่คนเดียวเอามาเป็นนายกนกะ็จะพ,พูดปฏิบัติแบบนี้นะแล้วประวิ์ก็เป็นคนเนี้ยมาใหญ่ไยสูงมาโดยตลอดนะรวมทั้งคุณอณรุพงศ์คุณอนุพงศ์เนี่ยมาตอบเป็นพวับอต่อจากคุณเอกสนทิเพราะเด็กนทิเพิ่งยึดอํานาจใช่ไหมคอนุพงศ์เนี่ยถามว่าอยากยึดไหมก็อยากแต่มันติดเกินไปนะจงกระั้ง มันไม่สามารถเวลามันทําไม่ได้หรอกพอคุณนนทพงกษียณประยุทธ์ก็มาแทนคุณประยุทธ์เราเป็นพบบอแทนเนี่ยผมกษเียณมาก่อนนานแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่ยึดหน้าหรอกเพราะมันเพิ่งยึดปีสี่เก้าห้าเจ็ดเอ้ห้าห้าสี่ห้าห้าคุณประยุทธ์เป็นพบบตบอมยิยมดียิ่งง่ายดค่ปรากฏว่าเอ้ห้าเจ็ดก่อนเกษียณกูรอจริงตอนหลังเนี่ยมารู้ว่าวางแผนมาแล้วสามปีนะครับพอเป็นพบบบอก็ ในการยิดอำนาจเลยนะครับคุณธรรมนัทพมเผ่าเนี่ยคิดยังไงครับท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านคิดยังไงกับคนคนนี้มาไกลเกนะินไปไหมครับผมผมดูแล้วนะไม่มมนไม่ได้มีความเหมาะสมที่มาเป็นรัฐมนตรีเลยนะอย่าว่าจะยิ่งใหญ่ต่อไปขนาดไหนเลยต้องไปดูประวัติเขาที่นะคนก็ตรวจสอประวัติมาแล้วแต่เรารู้ประวัติความเจริญของเขาก็ขึ้นทุกวันนะครับมันยังไงดีอ่ะก็คือ อย่างนี้ก็การจะแต่งตั้งรัฐมนตรีเป็นอำนาจของใคร,ครเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีรั้มนตีจะต,<ช>ตั้งอีคนไหนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้ใช่ไหมแต่มาต้องันต้องคุยก่อนอะไรเงไรไี้ยนะมใครเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ได้แล้วถามว่าคุณไปยุทธ์ไม่รู้ประวัติคุณธรรมนัสเหเลยก็ต้องรู้รู้คุณธรรมนัดได้ถูกไล่ออกจากราชก,การนะสามสี่ครั้งแล้วนะได้รับพรบลางมทีน ล้างมัทินเด็ก็ถูกไล่ออกอีกเดี๋ยวก็มีคดีนู่นคดีนี้ไปฆ่าเขาไปตุ๋ยเขาไปเรื่องตลาด <c oughs> คุมไอ้นู้นคุมไม่นี่มีแต่เรื่องเฉาโ์ใช่ไหมเปนหมาปียดนคนพวกนี้มันก็นักเลงนี่มันก็มีเงินมีทองใช่ไหมครับแล้วก็เลือกตกเการตั้งกูกล้าใช้กล้าจ่ายกูกล้านู่นกล้านี่มันก็โตขึ้นมาได้ใช่ไหมแล้วคุณประยุทธ์ยังยังมาใช้คนอย่างนี้อยู่หรืออีกเรื่องหนึ่งที่คาใจคนไทยมาก เฮโรอีนมันคือแป้งมัน,ท,น,น,ท,นท่านรู้สึกอย่างไรบ้างกับคานี้แล้วท่านเชื่อไหมว่ามันคือแป้งมันคืออย่างนี้ครับคือว่าคุณธรรมนัทเนี่ยถามว่าเกี่ยวข้องรู้เห็นในการค้าย,ยาเสพติดไอ้ที่ไปติดคุกไหมรู้เห็นเพราะอะไรเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาเข้ามาติดตามในประเทศไทยแล้วเขารู้ความสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องของคุณธรรมนัทคุณสอนสาศาสตร์เทียมทัศ ซึ่งเป็นอดีตตำรวจเก่านะแล้วก็ถูกไล่ออกไปนะครับแล้วไปติดคุกเรื่องยาเสพติดแล้วก็เลยคบหาก็ธรรมนัตมานะแล้วบุคคลอื่นอีกอะไรต่างนะเพราะฉะนั้นตำรวจออสเตรเลียมันมาตามในประเทศไทยนะจนรู้เรื่องหมดแล้วนะนะแล้วมันก็มาัที่นู่นรอที่ดักรอที่นู่นใช่ไหมดักรอนี่เดี๋ยวจะมีผู้หญิงนะขนยาเสพติดไปก่อนไปพักที่ห้องพักนี้ใช่ไหมนะ พอผู้หญิงออกไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะดูติดตามดูแลมีตำรวจมีตำรวจออสเตรเลียที่เมืองไทยบอกวราธรมมนัทจะมาเที่ยวบินไหนซอนจาดจะมาเที่ยวบินไหนแยกจากกันไปนะใช่ไหมครับเพราะงั้นไอ้ตำรวจออสเตรเลียก็วางแผนนะไปเอาเพรีนออกใช่ไหมนะแล้วก็เอาแป้งไปใส่ไว้นะเพื่อจะจับนะพอถึงธรรมนัทมาได้ไม่ไม่นานนะแป๊บเดียวตำรวจก็จับ พร้อมของกลางแต่ของกลางเนี่ยที่เขาจับตอนแรกนั่นมันคือเฮโรอีนไงนแต่ที่เ,เขาเอกแปงหลอกไว้ใช่ไหมห<ะ>ลอกไว้แล้วไจับนะ,ะแล้วก็พอจับดำเนินคดีก็<ะ>ทํานักพอดี<ะ>สู้พอดีเนี่ยอตำรวจต่อเจรเขาก็เลยอพิพากษาจําคุกในข้อหารู้เห็นในการค้ายาเสพติดนาฬิกาสามสิบเรือนของคุณประวิ์ นะฮะโอ้โหฟอกซะแบบบริสุทธิ์เลยว่ายืมเพื่อนแน่นอนไม่มีความผิดถามท่านนิดหนึง่งสําหรับนะความที่ท่านยืมเพื่อนหรือได้มาโดยไม่ชอบครับเรียนตรงๆว่าตอนนี้ผมยังสอบต่อนะครับถึงแม้ปวชจะบอกว่าเอ๊เป็นนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาคืนไปแล้วอะไรต่างแต่เพื่อนตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะผมยังสอบ,บอต่อนะอ,อนะในฐานะประธานกรรมการปปรชขอ,องสภาเนี่ยนะ สอบตอบนะตอบให้สอบตอบให้ชัดนะสอบวธิทธิสุรกากรที่เกี่ยวข้องทุกคนนะนะเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีการนำเข้าในดิกาต่างๆเหล่านี้เข้ามานะครับตอนนี้กำลังจะสอบคุณคูลิศปลักกระทรวงพลังงานซึ่งเป็นอดีตวธิกรมสุรกากรในสมัยนั้นครับหนีผมสามสี่ครั้งแล้วนะยังไม่ยอมนะราชการติดทุนติดนี่ นะอ่าต,ตอนนี้ก็ได้โอกาสเพราะสภาปิดนะอ่ะสภนะาโควิดมาก็ยังสอบไม่ได้นี่นี่ผมนี่ผมมาหลายครั้งแล้วนะนะเดี๋ยวก็ต้องเรียกสอบไปได้ส่วนลูกสาวนะลูกสาวคุณเจ้าของนาฬิกาเนี่ยนะที่อ้างว่า<ะ>เป็นตอกการนะก็อ้างว่าอ่าหลังจากที่คืนนาฬิกาเพื่อนไปแล้วนะสุรกากร<ะ>ก็ขายทอดตลาดเขาก็ไปซื้อมานะครับนะ เราตอนนี้จะขายไปหมดแล้วเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาแต่ก่อนรนัมลุน50มีพระิกรําสั่งเรียกถ้าการไม่การเรียกไม่มามีโทษนะครับทั้งปรับทั้งจําครับคนไทยยังไม่เชื่อคนไทยยังไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อว่ายืมมาผมถามท่านนี่งเอาตรงตงท่านเชื่อหรือไม่เชื่อว่าก็ไปยืมถ้าผมเชื่อผมจะสอบต่อไปบ ผมจําได้คุณอนุทินพูดออกรายการเลยว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสอสที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นผมจะไม่ยอมให้ใครที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นสสอมาจากการเลือกตั้งมาเป็นเด็ดขาดผมมีคลิปครับใช่จูรลีนก็เหมือนกันมีหมดนะทุกคนมีหมดผมดียิงกับหูก็มีหมดนะแล้ถามว่าไอ้พวกเนี้ยทําไมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจล่ะก็เพื่อเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวก ณวันเลือกจะเลือกนายกนะครับให้บอกมาเลยจะเอาเท่าไหร่ไม่ใช่หัวรักษาอาจะเอาเท่าไหร่ให้หมดบอกไม่ได้วันจะเลือกนายกโหวตนายกมันยังมารอผมหน้าบาันไดหน้าบันไดทางขึ้นห้องประชุมเลยท่านวันน<อ>หนท่านวังนะ,นะครับหมายความว่าม,มูลค่าสิบคนของท่านเนี่ยถ้าท่านสมมตินะสมมติถ้าท่านเลี่ยงสมมติพันล้านก็มีสิทธิ์ได้ถูกไหมหนาทีนั้นผมว่ามันผมก็ว่าเขาก็ให้นะ นะครับเพราะตอนนั้นมันวางเวงไงท่านคนเหล่านี้เวลาที่เขาลงทุนไปแล้วเขากลับไปเขาต้องไปโกยกลับถูกไหมฮะแน่นอนเอาทุกอย่างนะครับนี่ไงเราถึงตายทั้งห้าคนเนี่ยกับกลายเป็นตัวแปรที่อ่าทาให้มีผลต่อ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 ,ตอประชากรต่อคนไทยทั้งหมดแล้วถ้ายังอยู่กันแบบนี้ครบแก๊งห้าคนเนี่ยคุณประยุทธ์คุณประวิทย์คุณอนุอ่าอนุทินคุณอนุพงศ์คุณธรรมนัส ประเทศไทยจะลงไปสู่จุดไหนที่ต่ำกว่านี้อีกไหมครับและจะเป็นยังไงลักษณะของประเทศไทยมันมีปีเดียวเท่านั้นเองที่การลำดับการจัดลำดับการคอร์รัปชันดีขึ้นในปีแรกปีห้าเจ็ดน่ะไปยึดหมาดีดปเพราะตอนนั้นยึดอำนาจมาใหม่คนก็กลัวไม่กล้าทุจริตกันต่างๆนะแต่หลังจากนั้นนะจนถึงปัจจุบันล่วงมาโดยตลอดจนทั้งล่วงมาร้อยลำดับร้อยกว่านะครับ จากเจ็ดสิบกว่าหรือแปดสิบเนี่ยนะฮะล่วงมาระ<ฆ>ดับร้อยกว่าแล้วล่วงมาทุกปีนะครับแล้วถ้าคุณว่าถามคุณทั้พวกนี้อยู่ต่อนะะยังไง <นะ S 1> ดีฮะอ้ก็จะล่วงลงไปอีกนะแล้วประ<ฆ>ชาชนเป็นไงไประชาชนแต่ก่อนอยู่ดีกินดีมีความสุขมีเงินทองใช้ใจ่ายใช้สอยในครอบครัวเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นหนี้หมดนะครับนะโรง,งแรมต้องปิดพนักงานต้องปิดนี่แอร์เอเชียก็ต้องปิดอีกนะ ไอ้นู่นน,นี่ปิดหมดร้านค้าร้านอาหารปิดหมดคนเนี่ยมาต้องมาขอกินเลยครัมันเป็นปกายเป็นภาพที่ไม่น่ารับไม่ได้แล้วละแล้วถามอยู่ต่อไปมันจะหนักขึ้นไหมมันต้องหนักขึ้นแน่พราะคุณไม่มีทําอะไรให้มันดีขึ้นเลยนี่